안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องที่กำลังติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาในตอนนี้นะครับเกี่ยวกับลิซ่าแบบว่าตรงๆเลยนั่นก็คือ YG STOP SABOTAGE LISA WORK นะครับโดยแฮชแท็กนี้หรือว่าเรื่องราวนี้นะครับก็ได้เกิดขึ้นมาหลังจากที่ในตอนนี้แฟนๆกำลังถามหาว่าลิซ่าจะเข้าร่วมงาน Bvlgari หรือเปล่านะครับซึ่งงาน Bvlgari ในครั้งนี้เนี่ยจะจัดขึ้นที่เกาหลีใต้นะครับทุกคนก็อยู่ในเมืองเกาหลีนั่นเลย ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับและแฟนๆก็คาดกันว่าลิซ่าเนี่ยคงอยู่ที่เกาหลีแล้วในตอนนี้ เพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นั้น ไม่มีตารางทัวร์คอนเสิร์ตนะครับแล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่สาวๆจะได้หยุดพักกัน แต่ละคนเนี่ยก็อาจจะแยกกันไปทำงาน หรือว่าแยกกันไปรับงานตามตารางเดี่ยวของแต่ละคนที่ได้วางกันไว้ ซึ่งงานนี้ก็จัดอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับ แล้วก็อยู่ที่เกาหลีใต้ด้วย แฟนๆเนี่ยก็เลยลุ้นมากๆว่าจะได้เห็นลิซ่าปรากฏตัว หรือว่าไปเข้าร่วมงานครั้งนี้หรือเปล่า ล่าสุดนะครับก็ได้มี IG ของหนึ่งในทีมจาก Bvlgari นะครับอัพรูปลงและแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปถามไถ่กัน ว่าในงานนี้มีลิซ่าเข้าร่วมด้วยหรือเปล่าลิซ่าได้ไปงานนี้ด้วยไหม ทางเจ้าของ Account IG นะครับก็ตอบว่าลิซ่าเนี่ยอยู่ในทัวร์หรือว่ากำลังติดตารางทัวร์อยู่นั่นเอง ทางแฟนๆก็ทัก DM เข้าไปหาด้วยเหมือนกันนะครับว่าลิซ่าเนี่ยเข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ได้คำตอบกลับมาว่าลิซ่าเนี่ยติดตารางทัวร์จึงไม่สามารถเข้าร่วมงานครั้งนี้ได้ ก็ทำเอาแฟนๆนั้นเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทางค่ายกำลังทำอะไรอยู่งานจัดในบ้านขนาดนี้ แต่ว่าลิซ่าในฐานะของ Global Brand Ambassador จากทาง Bvlgari กลับไม่ได้เข้าร่วมงานนะครับ ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวในทวิตเตอร์ขึ้นมากับ YG Stop Sabotage Lisa Work ที่แฟนๆเนี่ยออกมาเรียกร้องกันนะครับ ว่าอยากให้ทาง YG นั้น treat Lisa ให้ดีกว่านี้ทำไมถึงผ่านไปนานขนาดนี้แล้ว แต่ก็ยัง treat Lisa แบบเดิมอยู่ ไม่ให้ลิซ่าเนี่ยไปออกงานเดี่ยวของตัวเองกันเลย ในช่วงทัวร์คอนเองนั้น member คนอื่นๆในวงเนี่ยกลับออกไปทำงานได้ แต่ลิซ่าก็บอกว่าไปไม่ได้ ในช่วงที่มีโควิดอยู่ member คนอื่นๆก็ไปรับงานเดี่ยวของตัวเองได้ แต่ลิซ่ากลับบอกว่าติดสถานการณ์โควิด อันนี้เป็นเพียงเรื่องที่แฟนๆเนี่ยหยิบยกขึ้นมาพูดถึงนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าแฟนๆนั้นเนี่ยบางคนก็ยังคงจำฝังใจอยู่ จนมาถึงในตอนนี้นะครับกับงาน Bvlgari ที่ลุ้นกันมากๆ และหลายๆคนเนี่ยคาดว่าลิซ่าจะได้เข้าร่วมแน่นอน ทั้งงานจัดในเกาหลีด้วย แล้วก็ไม่มีตารางทัวร์คอนเสิร์ตด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับดูเหมือนงานครั้งนี้จะไม่มีลิซ่าเข้าร่วมจริงๆ แฟนๆก็เลยรู้สึกว่า YG กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ทำไมถึงทำแบบนี้กับลิซ่าอีกแล้วทำไมไม่ให้ลิซ่าเนี่ยไปรับงานเดี่ยวของตัวเอง แต่ว่าบางส่วนนะครับกลับก็มองว่าถ้าหากคิดในอีกแง่มุมหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่มีตารางทัวร์ก็ตามในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ลิซ่าอาจจะติดงานอย่างอื่นหรือเปล่าที่จะต้องทำงานกันกับทางค่าย มีการไปซ้อมเต้นกันไหมหรือว่าการประชุมหรือมีนัดอื่น ๆ ที่อาจจะมีความสำคัญพอๆกับงานครั้งนี้เลย ก็เลยอาจจะไม่ได้ไปเข้าร่วมนะครับ เราเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่าในตึกเขาหรือว่า เรื่องราวจริงๆจะเป็นยังไงแต่แฟนๆหลายๆคนเลยเนี่ยกลับรู้สึกว่า YG ควรจะจัดการให้ดีกว่านี้เพราะนี่ถือว่าเป็นงานที่จัดในบ้านและแฟนๆก็รอกันแถมเป็นงานใหญ่เลยนะครับก็เลยอยากให้ลิซ่าเนี่ยได้เข้าร่วมในฐานะของ Global Brand Ambassador นั่นเองอยากให้ทาง YG treat ลิซ่าให้ดีกว่านี้ใจความหลักของแฟนๆก็คือไม่มีอะไรเลยนอกจากอยากให้ YG ดูแลลิซ่าใส่ใจลิซ่าในการทำงานเดี่ยวของลิซ่าให้มากขึ้นให้มากพอๆกับความดังแล้วก็มูลค่ามหาศาลที่ลิซ่าเนี่ยสร้างขึ้นมาได้นะครับยิ่งมาบวกกับจัดในเดือนกุมภาพันธ์ในเกาหลีด้วยแล้วก็ไม่มีทัวร์คอนเสิร์ตด้วยเนี่ยยิ่งทำให้แฟนๆรู้สึกว่า YG ทำแบบนี้ไม่แฟร์ต่อลิซ่าแล้วก็ไม่แฟร์กับแฟนคลับเลยแถมไม่แฟร์กับงานด้วยและที่สำคัญเลยแฟนๆก็บอกว่าคำว่าไปทัวร์หรือว่าติดตารางทัวร์เนี่ยอันนี้ฟังไม่ค่อยขึ้นนะครับเพราะว่าปฏิทินต่างๆก็ปล่อยออกมาแล้วว่าในเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงสิ้นเดือนสาวๆ BLACKPINK ไม่มีตารางทัวร์คอนเสิร์ต BLACKPINK BORNPINK World Tour นะครับจะเริ่มอีกทีก็คือเดือนมีนาคมก็เลยยิ่งทำให้แฟนๆเนี่ยลุ้นมากๆว่าจะต้องได้ไปงานแน่นอนไม่ว่าจะเป็นงานนี้หรือว่างานอื่นๆแต่สุดท้ายแล้วงานที่จัดในบ้านอย่างเกาหลีใต้ของ Bvlgari ในครั้งนี้ก็คือไม่มีลิซ่านะครับในตอนนี้ใน Twitter เนี่ยกำลังพูดถึงกันอยู่เลยใครที่อยากอัปเดตเรื่องราวเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยใน Twitter นะครับกับ YG STOP SABOTAGE LISA WORK นั่นเอง เรื่องราวนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยกับเรื่องราวที่ YG ไม่ให้ลิซ่าเนี่ยไปร่วมงานแล้วก็บอกว่าติดคอนเสิร์ตหรือว่าติด World Tour นั่นเองนะครับแต่ยังไงก็ตามอยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ